ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยว Hafele Design Studio Pattaya ศูนย์อุปกรณ์ตกแต่งบ้านประจำภาคตะวันออกกัน โซนแรกขอไปกันไปที่ Smart Kitchen เขาตกแต่งได้ตอบโจทย์คนเมืองมาก ๆ ทั้งเรื่องของ Space Solution ฟังก์ชัน ของเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ มากันที่โซนเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวกันบ้าง Hafele เขามีตู้เย็นด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ retro modern mini ก็มีนะ ส่วนเตาอบก็หลากหลายดีไซน์ให้เลือกเช่นกันทุกคน พิเศษกับฟังก์ชันหน้าจอสัมผัส โปรแกรมอัตโนมัติทำอาหารไม่เป็นไม่ใช่ปัญหาอีกแล้ว มากันที่โซนฮาร์ดแวร์กันบ้าง โซนนี้อุปกรณ์มีให้เลือกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นมือจับหลากหลายดีไซน์ หรือจะเป็น digital door lock ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะทุกคน มากันที่อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ fitting กันบ้าง Hafele เขามีตะกร้าตะแกรงในครัวที่หลากหลายดีไซน์ หลากหลายขนาดสุดปังมากๆเลย นอกจากนั้นเขายังมีรางลิ้นชักแบบ soft close ปิดเงียบ นุ่มนวลสุดๆเลยล่ะ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ในตู้เสื้อผ้า ราวแขวน shoe rack เขาก็มีเหมือนกันนะ เรื่องมือจับหรือปุ่มจับเฟอร์นิเจอร์ต้องยกให้ Hafele เท่านั้น เพราะเขามีให้เลือกกว่าพันรายการเลยค่ะ เลือกกันให้จุกๆ ชอบดีไซน์ไหนเลือกเลย ไปต่อกันที่สุขภัณฑ์ในห้องน้ำกันบ้าง Hafele เขามีทั้งฝักบัว ก๊อกน้ำ โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้า และอุปกรณ์ในห้องน้ำมีให้เลือกเยอะมากๆ ใครชอบแต่งห้องน้ำก็มากันได้นะ รู้ยัง Hafele เขามีอุปกรณ์แสงสว่างด้วยนะ รองรับทั้งการใช้ภายในและภายนอกอาคารเลย โซนสุดท้ายขอเอาใจสายปิ้งกันบ้าง ถ้าไม่อยากอยู่บ้านเหงาๆคนเดียวก็ชวน the gang มาปาร์ตี้บาร์บีคิวที่บ้านกันเถอะ และทั้งหมดนี้คือ Hafele Design Studio Pattaya อย่าลืมแวะกันมานะ